อร่อยริ้นยินดีเหลือเพื่อลดบาป ถึงกับพรากชีวิตเขาเศร้าใจไหม กว่าจะรู้ว่าบาปกรรมทำเท่าใด ต้องลงไปชดใช้กรรมให้จำทน จึงต้องเร่งบำเพ็ญเช่นพุทธะ อีกต้องละชีวิตเขาเอากุศล เปิดเมตตาให้สว่างกลางกมล เพื่อหลุดพ้นการเวียนว่ายได้นิพพาน กับสวัสดีอาวุโสทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้ผู้น้อยชื่อเฉลิมพลภูยาทิพย์นะครับ ก็จะมาร่วมศึกษานะครับเรียกว่าเกี่ยวกับตัวอักษรของคำความหมายของคำว่าเจนะครับ หรือว่าตัวอักษรจีนคำว่าใจนั่นเอง ก็จะมาร่วมศึกษา ตัวผู้น้อยเองมาร่วมศึกษาในวันนี้ก็ไม่ได้เป็นผู้รู้ไม่ได้เป็นผู้เก่งแต่อย่างใด แต่ก็อาศัยตัวเองได้มาทบทวนสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอได้ศึกษาเรียนรู้มาก็หมั่นมาทบทวนดู อันไหนไม่ครบถ้วนไม่ก็สมบูรณ์นะครับ ก็ขออาวุโสเมตตาชี้แนะผู้รู้โปรดเมตตาส่งเสริมและสั่งสอนผู้น้อยด้วยนะครับ วันนี้ตัวผู้น้อยเองก็ต้องกันเสียแทนเอนซือเต๋อขอบคุณฟ้าบารมีธรรมพระอาจารย์ ก็จะมาร่วมศึกษาคร่าวๆความหมายของคำว่าตัว เจ นะครับ หรือใจคำนี้นะครับ ที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันมา มากมาย ให้โฟกัสที่ตัวหนังสือที่หน้าจอนะครับ ไม่ให้โฟกัสที่โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นี่นะครับ นี่ก็คือตัวอักษร เจ นะครับคำว่า เจ ภาษาไทย ส่วนภาษาจีนก็คือแปลว่าใจนั่นเอง ก็คือคำว่า เจ นี่ก็จะมีประกอบด้วยตัวอักษรสองตัวบนล่างคือแบ่งครึ่ง ตัวบนก็คือนับรวมหมดนะก็คือเป็นตัวฉี ฉีตัวนี้นะครับ แปลว่าบริสุทธิ์ แล้วก็ตัวด้านล่าง ล่างตัวนี้ก็คือแปลว่าชื่อ ที่แปลว่าสักการะ ดังนั้นแล้วตัวอักษรนี้มีความหมายที่ล้ำค่าก็คือให้เรานั้นสักการะ แล้วก็สักการะด้วยความบริสุทธิ์นั่นเองนี่ก็คืออักษรโดยรวม ดังนั้นแล้วสีของตัวอักษรทุกท่านอาจจะสงสัย แล้วก็เห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะแยะมากมายว่าทำไมถึงเป็นสีเหลืองและสีแดงนะสีเหลืองก็คือเป็นธงเหลืองเปรียบเสมือนอ่าเป็นสีของกษัตริย์ เป็นสีแห่งความเป็นปึกแผ่น เป็นสีแห่งความมั่นคง หรือว่าเป็นสีแห่งนักบวชหรือผู้ทรงศีลที่ใช้กันนะครับ ไม่ว่าเราจะสังเกตเห็นนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่ห่มผ้าเหลืองนะครับ ก็คือเป็นผู้ปฏิบัติผู้บำเพ็ญผู้ทรงศีลนั่นเองนี่ก็คือสีเหลืองก็คือเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ ความสุขุม ส่วนสีแดงนะครับ ก็คือเป็นสีแห่ง ความเป็นมงคลนะครับคนจีนล้วนแล้วแต่อาศัยสีแดงนะเป็นสีแห่งความมงคล ไม่ว่าคนจีนในสมัยก่อนก็คือเวลาแต่งงานก็จะจัดชุดแดงใช่ไหมครับ แล้วก็ซองอั่งเปาก็จะเป็นซองสีแดงดังนั้นสีแดงเป็นสีแห่งความโชคลาภโชคดีมงคลนั่นเอง อ่านี่ก็คือความหมายคร่าวๆของตัวอักษร เจ หรือใจนะครับดังนั้นแล้วก็จะมีนะครับอ่าตัวอักษรทั้งหมดนี้ก็คือ จะมี อยู่ประมาณสิบขีดนะเรามาศึกษาสิบขีดด้วยกันนะครับผู้น้อยก็ร่วมศึกษาไปพร้อมกันนะครับ สิบขีดนี่ก็คือเนี่ยขีดที่หนึ่งด้านบนก็คือเป็นจุด เรียกว่าเป็นจุด มโนทวาร เป็นประตูของจิตญาณ หรือเป็นจุดที่รับรู้ประตูแห่งปัญญานั่นเอง ส่วนขีดที่สองขีดมาด้านขวา ก็คือ ทำให้เรานั้นได้ก้าวเข้าสู่เหลือธรรม ส่วนขีดที่สามอยู่ตรงกลางที่เหมือนตัว วาย นะครับเรียกได้ว่าทำให้เรานั้นได้เข้าใจถึงความกระจ่างแจ้งในหลักสัจธรรม ส่วนขีดซ้าย ด้านบน ซ้ายนะครับก็คือคำว่าเตาที่แปลว่ามีด เอาไว้ใช้ตัด เขาเรียกว่า อารมณ์เจ็ดนะครับตัดอารมณ์เจ็ดที่อยู่ภายในจิตใจของเราทุกคนมีอารมณ์เจ็ดอารมณ์เจ็ดก็มีอารมณ์ที่ยินดีโกรธโศกสุขรักเกลียดแล้วก็อยากนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญเราต้องค่อยๆขจัดไปนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มีดด้านขวาก็คือเอาไว้ตัดตัณหาหก ตัณหาหกก็จะมีอ่า หาความอยากทางรูปเวทนา อ่าแล้วก็เออไม่ใช่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็ธรรมอารมณ์นั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็น ไม่ว่าตัดทั้งอารมณ์ทั้งเจ็ดแล้วก็ตัณหาทั้งหกถึงจะสามารถที่จะบำเพ็ญไปได้ แล้วก็ขีดต่อมานะครับเป็นขีด ด้านซ้ายก่อนนะครับขีดขึ้นด้านบนก็คือขึ้นสู่ฟ้าเบื้องบนนั่นเอง ส่วน ส่วนขีดด้านขวาก็คือขีดลงก็คือลงสู่นรกภูมิ ส่วนขีดกลางขีดเล็กก็คือเป็นเรียกได้ว่าให้เราก้าวบันได ไปทีละขั้นนั่นเอง ก้าวบันไดความเป็นพุทธะเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วขีดต่อมาขีดด้านล่างใหญ่ๆก็คือ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ค่อยๆก้าว ค่อยๆยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง อ่าแล้วก็สุดท้ายขีดข้างล่างก็คือคำว่าเสี่ยว เสี่ยวที่แปลว่าเล็กอ่าก็คือหมั่นสำรวมระมัดระวัง ต่างๆนะครับในการบำเพ็ญสำรวมระมัดระวังวาจาและการกระทำให้สุขุมรอบคอบเสมอ ดังนั้นแล้วเราก็จะสามารถที่จะอาศัยตัวอักษร คำว่า เจ หรือว่าคำว่าใจนะครับ ตัวนี้สามารถเอามาเรียกเกี่ยวกับการบำเพ็ญเราได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผู้น้อยได้เรียนรู้มาก็อยากมาแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านนั่นเองไม่เป็นการสั่งสอนหรือว่าเป็นการชี้แนะแต่อย่างใดนะครับก็คือเป็นการทบทวนเช่นเดียวกันนี่คือเป็นความหมายคร่าวๆของตัวอักษร เจ นะครับอาจจะยาวนิดนึงแต่ก็ทนฟังเลยนะครับ แต่ก็ ผู้น้อยก็พยายามที่อยากจะศึกษาอยากจะแบ่งปันอาจจะยาวแต่ว่าถ้าเราฟังแล้วเข้าใจเราก็สามารถที่จะไปอธิบายให้กับผู้คนภายนอกได้อธิบายให้กับคนที่เขายังสงสัยแล้วก็สามารถที่ชักชวนเขามาถือศีลกินเจมาทานเจเหมือนกับเราได้นั่นเองนะครับการกินเจเป็นการที่ถือจิตเมตตา เป็นอาหารอาหารเจถือว่าเป็นอาหารของพระพุทธพระโพธิสัตว์ดังนั้นเรามาถือศีลกินเจเรากำลังเรียนรู้การเป็นพระโพธิสัตว์การเป็นพุทธอริยะในอดีต ในอนาคตนั่นเองถ้าหากเรากินได้เราทำได้เราปฏิบัติบำเพ็ญได้สักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นพุทธะแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับก็ขอให้ผู้สูทุกท่านนะครับมากินเจด้วยกันนะในวันที่ เริ่มกินเจก็คือเริ่มล้างท้องวันที่ยี่สิบห้านะกันกันยายนนี้ กินยี่สิบห้าล้างท้องส่วนยี่สิบหกเริ่มกินวันแรก จากวันที่ยี่สิบหกไปถึงสี่ตุลาคม ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตเมตตาผู้ที่อยากเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไม่ว่ากินเจนะเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อให้จิตใจที่เมตตาไม่ทำให้เขาเรียกว่าไม่ ฆ่าสัตว์นะไม่เบียดเบียนต่อสรรพสัตว์และชีวิตเลือดเนื้อชีวิตเขาไม่เอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเรา ดังนั้นแล้วก็ขอให้อาวุโสทุกท่านนะครับได้มาค่อยถือศีลกินเจกันทุกๆคนเลยแค่เก้าวันสิบวันเนี่ยถ้าเรากินได้นะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งทำให้ได้นะครับชีวิตเราก็จะสดใสขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งนะครับกินเจอีกอย่างหนึ่งก็คือกินแล้วหน้าตาดีนะครับอยากบอกว่าเคล็ดลับ กินแล้วน่าจะดูเด็กคนกินเจนั้นเขาเรียกว่ามันมีอยู่สามสิ่ง ก็คือมีสามไม่ว่าง ก็คือไม่ว่างเจ็บ ไม่ว่างป่วยแล้วก็ไม่ว่างตาย <laughs> อาจารย์ผมก็ได้กล่าวไว้นะครับ นะครับนี่ก็ผู้น้อยก็มาร่วมศึกษาแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าก็ปัญญาน้อยนิด ความเข้าใจหลักธรรมก็ยังน้อยไม่มีกล้าที่จะบังอาจที่จะมาสั่งสอนอาวุโสหรือชี้แนะแต่อย่างใดแต่อาศัย ความรู้ต่างๆมาค่อยศึกษาย้อนมองส่องตนเช่นเดียวกันผู้น้อยก็จะต้องฝึกฝนกินเจอีกเยอะ ฝึกฝนบำเพ็ญ มีหลายเรื่องหลายราวที่เรายังไม่เข้าใจต่อหลักธรรมเราก็ค่อยศึกษาเรียนรู้ไป นะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดมีชีวิตจนถึงแก่เฒ่าก็เรียนรู้ไปถึงแก่เฒ่านะผู้น้อยก็ขอร่วมศึกษา ความหมายของตัวอักษรเจแต่เพียงเท่านี้ครับหากพูดผิดพลาดประการใดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ประการใดก็ขอให้พระแม่องค์ธรรมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์เมตตาประทานอภัยพระอาจารย์ชายพระอาจารย์หญิงเมตตาประทานอภัยอาวุโสทุกท่านโปรดเมตตาชี้แนะอบอุ้มผู้น้อยด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะครับออดเฉลิมพลบุญญาทิพย์ก็ขอสวัสดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ